แดงอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
ฮัลโหลครับริวจินป่ะครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ โห ฟังไม่รู้เรื่องครับฟังไม่รู้เรื่องครับ เอ้าแล้วกูฮะ80905
ว่า
ฮัลโหลครับ
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ฮัลโหลครับ เอ้าเฮ้ยไอ้เหี้ย คืออะไรเนี่ย สองแผล
ครับฮัลโหลได้ยินไหม
ฮัลโหลครับ
ครับฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหม
อันนี้ริวดีนะครับริวจินป่ะครับ
ใช่ครับ
ผมจะมาขอตีด้วยครับ
ขอตีเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ขอตีเหรอครับ
ใช่ครับขอตีอ่ะ ได้ไหมครับ
ตอนนี้ริวจินยังไม่พร้อมเลยครับ
เอาไม่พร้อมนั่นเรื่องของริวจินครับแต่ XD จะตีครับ เอาว่าไงครับ คุณจะให้ผมตีดีๆหรือจะให้ผมไปตีคุณเอง
จิน ริวจินขอหลังโปรเทคได้ไหมครับ
<laughs> เมื่อไหร่ครับโปรเทคหมดเมื่อไหร่ครับ
สักครู่นะครับขอเช็คให้สักครู่
ได้ครับ เงียบไปเลยอะเงียบไปพักหนึ่งอะ ลูกทรพี EP 2เว้ยไอ้เหี้ยซีซั่น2ต้องมีเห็น พอดีมันต้องแจ้งก่อนว่านี่มันคือการทดสอบอะเป็นบททดสอบว่า คืออันนี้คือทดสอบมาทุกแก๊งแล้วไม่ว่าจะเป็นมังกรแดง โนซอผมตีมาหมดแล้ว อันนี้คือผมทดสอบว่าจะคู่ควรที่ได้ใช้สีแดงหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ครับเหลือแค่แก๊งริวจินแก๊งเดียวที่ยังไม่ได้ตีครับ อันนี้เป็นการเล่นแบบกระชับมิตรครับ เล่นกันสนุกสนุก แต่ว่าบัฟร้อยบัฟอะไรได้หมดเลยครับ
ริวจินน่าจะหมด ครับ14วัน น่าจะประมาณวันที่13อะครับถ้าจำไม่ผิดประมาณ
อ๋อ 13นี่คือพร้อมเลยใช่ไหมครับ
พร้อมเท่าไหร่ครับ ต้องปรึกษาพี่เกณฑ์อีกทีหนึ่งด้วยเพราะตอนนี้พี่เกณฑ์ยัง
โอ้ย
มาเลยครับ
โอ้ยป๋าผมคุยง่ายไม่เป็นไรหรอกคุยได้50 ใบเอาเป็นว่าตกลงขอบคุณครับ
ว่า
<laughs>
มีแต่แลกถาวร
พี่ตี้พี่ตี้พี่ตี้
แลกถาวร
เนี่ยถาม
พี่ตี้
เพื่อซ้อน
พี่ตี้
ซ้อถามเรื่องซ้อมพรุ่งนี้
น่าจะไม่อยู่พี่
โอเวอร์ตีกันไหมครับ
ไม่ตีครับไม่ตี
ตีไหมตีไหม
ไม่ตีครับพี่ตีแต่ training
ไม่ตีได้ไหมเนี่ยตีในประเทศเนี่ยตีได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้พี่ยังไม่มีอะไรกันเลย
เอาทางนั้นก็เปลี่ยนกลับสีดำแล้วไปชิงแล้วกันกันอะ ถ้าไม่ยอมตีอ่ะ
ฮะ
ไอซออารมณ์ไหนเนี่ย
เดินแรงจ้า
คือยังไงครับ ผมขอเล่นด้วยดีๆอ่ะหรือจะให้ผมต้องคือยังไง
ตีเลยพี่ซอพี่
ผมลูกคนเดียวครับอย่าเรียกผมพี่ ทำไมครับโอเวอร์ขาดอะไรครับอยากรู้ตอนนี้คือไม่พร้อมยังไงอะไรยังไงบ้าง
ขาดเยอะเลยครับพี่
ขาดอะไรบ้างอาวุธครบยัง
ยังครับพี่ยัง
รถอ่ะ
ยังครับพี่ยัง
เอางี้ไหม มีอาวุธกี่คนครับตอนนี้
มีอาวุธเหรอพี่
ใช่
น่าจะ15 16มั้งพี่
ผมเหลือแก๊งให้ผมให้คนในแก๊งเล่น15ที่เหลือเก็บอาวุธเข้าตู้ อีก5คนหมัดรถไม่มีใช่ไหม ไม่เป็นไรเราไปเดินชนไฟ
เดินอุ้มพี่เดิน
เดินลากได้ไหมพี่เดินลาก
ได้ไม่เป็นปัญหา
เดินอุ้มเดินอุ้มเลย
เอาไหมเล่นไหมอันนี้คือไม่มีข้ออ้างนะว่าไม่พร้อมอ่ะ
โอเคพี่
หรือไงหรือต้องหรือให้ผมต้องไม่คุยกับอ้วนเพื่อนผมอะ
โอ้
หรือไงต้องให้ผม อยู่ไหม
คุยไม่น่าอยู่นะพี่
อ๋ออีกแล้ว
รุ่นใหญ่จัดอะรุ่นใหญ่จัด
โอเค
เราทำคนเดียวนะ
โอเคถือว่าจะปล่อยไปก่อนแล้วกัน
เอาเรื่อง
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ครับอุ้ยคุยกับพี่ไม่ต้องย่อหรอกน้อง พี่อ้วนเขาไม่เคยบอกอะว่าอย่าก้มหัวให้ใครอะ
อะไรพี่
เราเป็นถึงขั้นโอเวอร์เลยนะเว้ยมาก้มหัวให้พี่ได้ไงอะ
เก่งไงพี่โหดอะ
ไม่โหดพี่ไม่ได้โหด มึงก็ต้องฟอร์มแบบโหสูทดำก็ต้องมาเฟียดิน้องเราต้องขึมดิคนจะได้กลัวเรา เดี๋ยวน้องชายไอ้ชื่ออะไรเนี่ย
โอเว่นพี่โอเว่น
อ๋อเอโอเว่นเหรอ โอเคน้องชาย ว่าไง
ยืมอาแปนหน่อย ไปรับพี่จี พี่ต๊อบ
เขาบอกซ้อมพรุ่งนี้
กูนึกว่าอารมณ์ไหนหรือว่าหาตี
ใคร
โอเวอร์
เอเว่นซ้อมพรุ่งนี้เหรอกี่โมง
ซ้อมไหมพี่พวกนี้
กี่โมงอ่ะ
พี่ตอนไหนสัก
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
โอเค5 ทุ่ม
สัก3 ทุ่ม 20ไป
ประมาณนั้น
ได้พี่ได้
ตามนั้นโอเคดิว ซ้อมในนอกเมืองเสร็จซ้อมในเมืองต่อ
รถให้เขาหน่อยเนาะ
ได้พี่
ในเมืองต่อ
เอาได้โอเคมันเป็นเอาอะไรว่าตกลง
ทำอะไรน้อง
เอาพี่แก่ร้อยสวัสดีครับ
ว่าไงไอซอ
ทำอะไรพี่
ไม่ได้ทำอะไรมาขอเงินซอเนี่ย
ใช่เหรอ พี่มากับเขาด้วยเหรอที่เนี่ยพี่มากับเขาด้วยเหรอ
เพราะว่าซอรวย อ้าวทำไมพูดงั้นไอ้ซอกูยังไม่ตายซอ
ผมนึกว่าพี่ไม่มา เอาก็ไม่รู้ไงตอนแรกก็ไม่เห็นพี่ไง
ไม่เจอนานแก่ขึ้นเยอะเนี่ยมึงผมขาวแล้วเหรอเนี่ย
ไม่เขาเป็นไฮไลท์เขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์เป็นเฉด
รุ่นใหญ่แล้วไงใส่ดาบด้วย
ไม่ใช่เป็นพอพี่ ดาบพลาสติก
นักเลงโตก็งี้แหละ
เอาก็มัน
พี่ซอเกียร์ได้พี่เมื่อกี้พี่ซอเอาผมยับเลยพี่
ใช่เหรอไอ้เว้นไอ้ซอมแกล้งน้องเหรอ
ใช่พี่ใช่ใช่
ไม่ใช่ก็ชวนน้องมาเล่นเฉยๆเหงาไม่มีอะไรเล่น
ไม่งั้นร้านเหรอ จะ
ไม่ได้ร้านไม่ได้ร้าน
เล่นเล่นอะไรต่อ
โคตรนานเลยวันนี้เลย
ไม่แล้วโอเวอร์เขาไม่งัดร้านกันเหรอพี่มีแผนอย่างงัดร้านกันไหม
หายละแป๊บหนึ่งนะ กูลืมเช็คเลยว่าวันนี้ใครไม่มาเนี่ย
เออยังไม่รู้เลยยังตกปลากันอยู่เลย
ไปเช็คแป๊บ
อยู่แผนตกปลากันอยู่เหรอ
เออ
เอางี้ปืนอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
เอามันไม่มีเวลาหรอว่าเวลานี้เข้ามาทุกคนแล้วเฉย
มีแต่กู
เอาไว้ก่อน
แคปรูปไว้แต่กูลืมลงเลย
ให้กูออกจากหลุมตกปลากันก่อนดีกว่าไอ้ต่อ
เอาตอนนี้ขาดอะไรกันอ่ะพี่
รถยังไม่ค่อยมีรถกันเลย รถยังมีอยู่ไม่กี่คันเองในแก๊งอะ
อ๋อก็รอกาชามาเนาะเสียอ้วนเขาก็น่าจะจัดให้อยู่
ก็มาขอเสียซออ่ะเสียซอก็น่าจะเติม
โอ้เสียซอนไหนพี่
แต่เปล่าก็จิกเงินเมียมันนิดหน่อย เหมือนที่เคยทำแหละซอ
อ๋อมันรู้หมดอะทุกวันเนี้ย ผมเติมเกมนี่เติมเกมหน่อยอะไอ้เหี้ยมันด่าผมแทบตายอะผมเติม200-300แม่งด่าจะเป็นจะตายแม่ง
เติมเท่าไหร่นะ
200-300แม่งขโมยตังค์ผมไป1,000ไปเติมเกมอะ
จะปากมึงไม่น่าเชื่อเลยนะ 200-300 เนี่ย
เอาจริงๆ 200-300จริงๆ
ใครเชื่อก็แย่แล้ว200-300
เอ้ยเสี ยบไม่ได้ป่ะครับอันนี้
ไอ้เว้ยไม่ทำอะไร
ครับ
ตีป้าตีไหม
ต่อไอ้น้อง
<laughs> ใจเย็น
เหี้ยต่อแม่งโคตรนักเลงเลยหา
ขอพี่ตี
เอาไม่โอ้โหไม่มีใครเล่นด้วยเลยโอ้งอม
ตีไปทั่ว
พี่โอเวอร์พร้อมอะไรบอกนะผมขอจองเป็นแก๊งแรกนะครับ
อะไรนะ
แก๊งนี้ผมจองแล้วนะ
ในเมืองหูมันดับหรือไงวะทำไมอยู่ดีไม่ยินเสียงวะ
<laughs> ผมอยากเล่นกับพี่อ้วนอ่ะ
เฮ้ยทำไมปากขยับแต่ไม่ได้ยินเสียงไว้ต่อ้
โอ ยผมอยากเล่น
เฮ้ยไอ้ต่อหูดับเดี๋ยวพี่รีก่อน
โอ้แล้วแต่ มีเอเว่นอยู่อ่ะกลัวอะไรเอเว่นตัวแบกไฟอยู่แล้วใช่น้อง
ไปเรื่อยพี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาพี่แล้ว
ไปแล้วต่อเจอกันตกปลากันต่อก่อน
รถผมหายไปไหนแล้วพี่
ได้ครับพี่ ได้ครับเจอกันครับ โหแก๊งเทียมัน23สล็อตอย่างได้เล่นสล็อตนี่มันพอๆกันดิ ไอ้เหี้ยเรา22 22ไม่ว่าขาด6อุ้ยโทษครับ
ฮัลโหล
ว่าไงฟูจิ
เอออันนี้เราซ้อมแบบไหนอะพี่ยืนไฟเหรอหรือว่า
ยืนก่อน อันนี้ซ้อมกับใคร
ไม่รู้มีคนทักมาหาผม
ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมเองก็ได้ ไปขอแก้ tier เหรอเอาดีๆเฮ้ยไม่แต่จะไปแก้กับ tier ผมขอสูตรสีดำก่อนได้ปะดำขาวมันน่าจะเฟี้ยวกว่าเว้ย อันนี้ผมเตรียมลาสีแดงเฉยๆ เฮกเตอร์ครับเฮกเตอร์ครับ
แต่เขามี
ผมมาชวนกระชับมิตรครับ
เอ้ยพี่คิงพี่
ผมมาชวนกระชับมิตรครับผมจะว่าจะเปลี่ยนสูตรกลับแล้วผมเลยบอกว่าอยากส่งท้ายหน่อยอะไรเงี้ย
นี่นะครับ
ได้ครับ
พี่ซอมาเองเลยครับเนี่ย
อ๋อตะเวนไปทุกแลนด์แล้วครับเขาไม่เล่นด้วย
โอ้โห มึงไปเรียกแก๊งที่อยู่ไอ้นี่มาดิแลนด์ชมพูมาดิ
โยนเรียกแหละ
ฮัลโหลพี่คิง
เล่
พี่คิงได้ยินไหม
พี่คิงว่ากลับแลนด์ด่วนเลย
โอ้เฮกเตอร์อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาด้วยอยู่กันเยอะด้วย
เซ็ตของกับใครอ่ะไป airdrop เหมือนกัน
พบกันตอนไหนนี่
โอ้ยเฮีย
เบรกไม่อยู่ไปยืนอะไรตรงนี้เนี่ย
โอ้เรือนเต็มปกไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยเมื่อกี้ด่าผมครับ
ไปไอ้นู่นครับไอ้นู่นครับ
อ๋อตกใจด้วยว่าด่าผมจะได้ ไปสภาเลย
ไอ้ขีดกูแจ้งปรับ50,000นะชนกูเกาะด้วยเมื่อกี้น่ะ
โอ้ไม่เห็นมายืนอะไรตรงนี้ทางไปทางออก อะไร นี่
เดี๋ยวมาเป่าอะไรเนี่ยบอกจริง
เป๋า1329จ้ะ
โอ้โหกูเจอรถคันนี้กูอยากเลี้ยวออกแลนเลย
ย้ายแลนด์ไหมพี่
เอ้าสวัสดีครับพี่คิง
สวัสดีครับคุณลีซอ
เอ้ยผมมาชวนกระชับมิตรครับพี่
กระชับมิตรอีกแล้วเหรอ
อุ้ยอย่าใช้คำว่าอีกแล้วเพราะเราก็ยังไม่เคยเจอกันเลย ใช่เพราะว่า
สิ้นเดือนได้ไหมครับงั้นอ่ะ
โหสิ้นเดือนเลยเหรอ อย่าเพิ่งต้นเดือนด้วย
ใช่ครับใช่เพราะว่าขอแบบขอพักนิดนึงอ่ะมันแบบมันยาวมันแบบยาวมากๆแล้วอ่ะมันมาแบบติดกันเลย story อ่ะ3-4 story ติดกันเลย ขอพักแป๊บนึงได้ไหม
ผมมาจะชวนคุณคิงเล่นตั้งนานแล้วแต่แบบคือคุณคิงก็ไปเล่นกับคนอื่นก่อนอ่ะคือผมไม่เข้าใจว่าคือผมน้อยใจนะเนี่ยเอาตรงๆอ่ะ
เอาจริงๆแล้วผมก็แบบ มองคุณลีซอแบบสูงไงแบบสูงๆเลยอ่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับคุณคิงมันเราก็คนเหมือนกัน
อ๋อเอาแล้ว แป๊บนึงนะขอปรึกษากับพวกน้องแป๊บนึงอันนี้ถ้าเกิดสมมติคุณลีซอจะเล่นวันไหนครับ
ไม่รีบครับไม่รีบวันนี้หลังรีได้ครับ
อ้าวโห วุ้งมาคุยกันดิ
เล่น
เล่นสักวันศุกร์ได้อยู่นะวันศุกร์เสาร์อะ โอ้เฮกเตอร์เราก็ไม่เคยตีด้วยเลยอะ
25ได้ไหม
25นี่หมายถึงอะไรครับ
ยี่วันครับวันไม่ใช่ใบ
โอ้โห สักวันศุกร์ไม่สะดวกเหรอครับวันที่9อะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้น้องมันจะไป มันติดกันหลายคนนะครับ ติดนู่นติดนี่
ติดอะไรครับ
ติด ติด ครับติดอะครับติดข้างนอกครับติดข้างนอก
เอาออกไปก่อนไม่ได้ครับเอาสลับสล็อตเข้ามาก่อนเอาคนที่พร้อม
เอาออกไปก็เหลือ15 16เลยนะครับ มันติดกันเยอะครับช่วงนี้
บอกน้องอย่าเพิ่งติดได้ไหมครับเล่นก่อนแล้วเดี๋ยว
พวกมึงอย่าเพิ่งติดได้ไหม
ได้
เอาไม่ได้
โอ้ไม่ได้เล่นอีกแล้ว
พี่งั้นพี่ซอสนใจติด F เป็นผมไหมพี่
ติด
ลาออกคือเล่นเกมดีกว่า
ใช่ไหมล่ะผมก็บอกไปอยู่
เรียนไปทำไม
แก๊งกันเลยไอ้เหี้ย แทนที่จะฟอร์แก๊งกันมากกว่านี้นิดนึงเนาะ
ฟอไปฟอพี่มอต่อไปแล้วสี่ตัว
ก็คือ ที่แบบว่าจะว่างๆจริงคือวันที่5เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับว่างๆอีกทีก็คือ25เลยครับ คิดหนัก
กัน25เนี่ยผมจองนะเดือนนี้25อย่าไปเล่นกับใครนะ
ได้ครับไม่ถ้าเกิดสมมติจองคุยกันอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวพอถึงวันจริงๆต่อให้ผมเล่นหรือไม่เล่นนะครับ25ผมก็เล่นด้วยอยู่แล้วครับ
โอเคได้ครับได้
โอเคครับได้ครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับได้ครับคุณคิงขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับเดี๋ยวเปิดประตูให้ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับ
เจอกันครับเฮกเตอร์100ใบ
บ๊ายบายครับ
ครับอยากตีอยาก
เปิดประตูให้ไหมครับ
มาให้ทันก่อนมาให้ทันนะพี่ซอส่งตังค์เท่าไหร่ครับ
ว่า
อยากได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่ แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.